สวัสดีครับลุงเล็กดินดีครับ วันนี้ลุงเล็กได้สูตรผสมแคลเซียมโบรอนสำหรับใช้เอง มานะครับลุงเล็กก็เลยจะนำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ มาเผยแพร่ให้กับพี่น้อง อย่างน้อยเพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิตนะครับ ถามว่าแคลเซียมโบรอนมีผลอย่างไรต่อพืช แคลเซียมโบรอนมีหน้าที่ช่วยให้ เซลล์ของพืชมีความแข็งแรง รักษาอายุเก็บเกี่ยวได้นาน สามารถกระตุ้นการแตกตายอดกัดแตก เนื้อแตกเซลล์ได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งแคลเซียมโบรอนมีความจำเป็นต่อพืช ดังนั้นลุงเล็กเมื่อลุงเล็กได้สูตรมาลุงเล็กก็จะนำมาแบ่งปันกับพี่น้อง FC นะครับ ก็ส่วนผสมก็จะมีไม่ยากนะครับโดย จะมีบอแรก นะครับมีบอแรก มี แคลเซียมไนเตรตนะครับซึ่งก็จะเป็นปุ๋ย สูตร 1500 ซึ่งมีแคลเซียมอยู่ 26% นะครับ ก็เป็นสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับผสมโดยใช้สัดส่วน 3:1 ในการผสมนะครับก็ขั้นตอนและการผสมนะครับลุงเล็กได้ใส่ตัวแคลเซียมไนเตรตลงไปแล้วในถังขนาด 20 ลิตรนะครับ และทำการคลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยสัดส่วน 3:1 นะครับใช้แคลเซียมไนเตรต 3 ส่วน ใช้แคลเซียมใช้ บอเร็ก 1 ส่วน ซึ่งสำหรับผสมที่จะให้ได้น้ำแคลเซียมโบรอนจำนวน 20 ลิตร เราจะมีต้นทุนอยู่ที่ ปุ๋ยแคลเซียมไนเตรตมีกิโลกรัมละ 30 บาท ในถัง 20 ลิตรลุงเล็กจะใช้ 3 กิโลกรัม 339 สารบอเร็ก ราคากิโลกรัมละ 70 บาทนะครับก็ประมาณ 160 บาท เราจะได้แคลเซียมโบรอนสำหรับใช้ กับพืชในแปลงเกษตรของท่านได้ทั้งปีนะครับเราจะมีแคลเซียมประมาณแคลเซียมโบรอน ประมาณ 20 ลิตรนะครับซึ่งเพียงพอที่จะใช้กับแปลงเกษตร ขนาด กลางของลุงเล็กใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับและใช้อย่างเพียงพอนะครับก็ขั้นตอนและกระบวนการผสมนะครับ ให้พี่น้อง ผสมแคลเซียมไนเตรตกับน้ำสัดส่วน ในสัดส่วน 3:1 นะครับผสมให้ละลายกันไปก่อนหลังจากนั้นนะครับก็ใช้ สารบอเร็กนะครับสารบอเร็กซึ่งเป็นต้องจำเป็นที่จะต้องบอกว่าเป็นต้องเป็นบอเร็ก บริสุทธิ์นะครับเพราะเมื่อละลายน้ำเขาจะไม่มีตะกอนนะครับ คนจนต้องคนให้เข้ากันนะครับกระบวนการระหว่างที่ทำการผสมจะต้องคนให้เข้ากันถ้าหากว่าผสมไม่เข้ากันเมื่อลงไปแล้วอาจจะทำปฏิกิริยาทำให้เกิดตกตะกอนได้ นะครับ ซึ่งในแคลเซียมโบรอนที่พี่น้องซื้อถ้าหากว่าเป็น ลุงเล็กก็ไม่มีข้อมูลว่าถ้าหากว่าเราซื้อเป็นถัง 20 ลิตรเนี่ยราคากี่พัน แต่รู้สึกว่าจะหลายพัน เพราะถ้าหากว่าเป็นแคลเซียมโบรอนขนาด 1 ลิตร ก็ราคาประมาณ 170 บาท นะครับ ซึ่ง 170 บาทเนี่ย ประมาณเป็นต้นทุนสำหรับผลิตแคลเซียมโบรอนได้ 20 ลิตรพอดี และไม่ได้เป็นสูตรที่สมมุติขึ้นมาเฉยๆนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ผ่านการรับรอง ที่มี หลักทางวิชาการรับรองอย่างชัดเจนนะครับ ขั้นตอนและวิธีการผสมนะครับ หลังจาก ผสมแคลเซียมไนเตรตไปจน ละลายเข้ากันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ ใช้บอแรกซ์นะครับ ผสมน้ำ และคนจนเข้ากันนะครับ โดยแนะนำว่าอุปกรณ์ที่มาคน ควรที่จะเป็นอุปกรณ์ประเภท โลหะ นะครับ โลหะที่เป็นสแตนเลสนะครับ โดยลุงเล็กใช้ก้านสแตนเลสแล้วผสมลงไปนะครับ อาจจะผสม 2-3 ครั้ง โดยน้ำที่จะใช้ควรที่จะเป็นน้ำสะอาดลุงเล็กใช้น้ำดื่มนะครับ ใช้น้ำดื่ม เพื่อให้ผสมออกมาแล้ว เป็นแคลเซียมโบรอนที่มีประสิทธิภาพ เป็นแคลเซียมบริสุทธิ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ แล้วหลังจากคนเข้ากันแล้ว เราก็เทส่วนผสมลงไปรวมกัน นะครับ เอาเทกันลงไปเลย เราก็ผสมไปเรื่อยๆนะครับ ผสมเรื่อยๆจนกว่าการผสม การจะเข้ากัน ละลายหมดนะครับ โดยลุงเล็กไม่ได้ผสมครั้งเดียวลุงเล็กพยายามที่จะทยอยผสมลงไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าหากว่าเราได้ บอแรกซ์มา 1 กิโลกรัม เราก็ใช้แคลเซียมในเกรด 3 กิโลกรัม ผสมกับน้ำให้ได้ 20 ลิตรนะครับ ขั้นตอนการผสมสารเคมีพี่น้อง ควรที่จะพึงระวังไว้ว่า เราจะต้องมีการป้องกันอย่างน้อยๆปิดปากปิดจมูก ในส่วนของถุงมือ ควรที่จะใส่แต่ว่า ลุงเล็กเดี๋ยวลุงเล็กมีหยุดน้ำใกล้ๆซึ่งลุงเล็กก็พยายามระวังไม่ให้ไปถูกผิวหนัง นะครับ ซึ่ง บางคนที่แพ้อาจจะมีผลกระทบได้ แต่สำหรับลุงเล็กเคยผสมมาแล้ว1 ครั้งไม่พบอาการแพ้ นะครับ โดยแต่ลุงเล็กจะระวังไม่ให้ส่วนผสมหรือน้ำที่มีความเข้มข้นไปถูกผิวหนัง นะครับ เราควรที่จะระวังไว้ เพราะถ้าหากเราไม่ทราบว่าขณะที่ผสมเนี่ยเราจะแพ้หรือเปล่านะครับลุงเล็กเคยผสมทดลองผสมใช้1 ลิตร นะครับ เพื่อที่เปรียบเทียบลุงเล็กได้สูตรมาก็ไม่ได้มั่นใจตอนแรก ลุงเล็กก็พยายามหาสอบถามจากผู้รู้ ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต สอบถามอาจารย์จากทางมหาลัยเกษตร จน มีความเข้าใจนะครับ ทดลองผสมใช้ก่อน1 ลิตร แต่ผลปรากฏว่าที่ผสมใช้1 ลิตรได้ผลจริงๆนะครับทำให้ลุงเล็กมั่นใจว่าการที่เราผสมตามสัดส่วนเนี่ย เราสามารถที่จะมีความมั่นใจได้ดีกว่า พ่อค้าซึ่งผลิตขายเราก็ไม่รู้ความเข้มข้นที่แน่นอน ไม่รู้ว่าความเข้มข้นเขาได้เพียงพอหรือเปล่าเราไม่ทราบ นะครับ ดังนั้น การที่จะผสมใช้เอง จึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรา นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณครับ สวัสดีครับ